สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ เรื่องที่ 1 ด่วน สิ้นสุดทางรักเศรษฐีน้ำมัน นูนเยสช็อกถูกถอดชื่อเซ่นดีลเบนเซม่า อาถรรพ์แข้งหงส์ซ้ำรอยเฟอร์มิโน เรื่องที่ 2 เวอร์จิล ฟานไดค์ส่งสัญญาณเตือนบอร์ดจี้ต่อสัญญาโกนาเต้ด่วนเชียร์ระดับ world class ที่ห้ามเสียไปฟรีๆ เรื่องที่ 3 รอยคีนฟันธงเวียตจะระเบิดฟอร์มปีหน้า พร้อมยกเคสลูก้าโมริชเปรียบเทียบหลังฟอร์มเริ่มพุ่ง เรื่องที่ 4 สะเทือนแอนฟิลด์อัลฮิลาลทุ่มอันจอกระชากลิชันฮิลกุมเมืองเหงียนแผนกฟุตบอลที่ซาอุ และเรื่องสุดท้าย จับตาดิวสายฟ้าฟาด เอเย่นมาตุสมาเน่โผล่ศูนย์ฝึก AXA Training Center ของลิเวอร์พูลท่ามกลางแผนสังคายนาทัพสล็อตหน้าร้อนนี้นะฮะ โอ้ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อน้อยๆของแฟนๆสามารถกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้รับข่าวสารลิเวอร์พูลแบบไม่ตกเทรนนะครับ แล้วก็ไม่ตกข่าวลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ แอดมินเม้งนำไปเสิร์ฟถึงมือของแฟนๆนะครับ เราไปเริ่มต้นที่สรุปข่าวลิเวอร์พูลกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังมันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะฮะ ไอเป็นอาร์เซนอลนะครับสะดุดแล้วนะครับไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ1-1ทำให้สถานการณ์ณตอนนี้นะครับจ่าฝูงอย่างไอเป็นอย่างอาร์เซนอลเนี่ยมีแต้มนำห่างแมนซิตี้นะครับแค่4แต้มเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าลุ้นแชมป์มันเลย หลังจากที่อาร์เซนอลทิ้งห่างไปไกลตอนแรกตอนนี้เหลือช่องว่างแค่4คะแนนนะครับ อะไรก็เป็นไปได้แล้วนะฮะ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังคงตามหลังนะฮะพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอันดับที่4กับอันดับที่5นะครับเราตามหลังแมนยูอยู่3แต้มแล้วก็ตามหลังเชลซีอยู่2แต้มนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ ก็ยังคงมีลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเต็มตัวนะครับ อ่ะเราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลของพวกเราดีกว่านะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นสื่อใหญ่จาก This is Anfield นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านูนเยสนะครับโอ้โหหลังจากที่ ออกจากลิเวอร์พูลนึกว่าจะไปได้ดีไปได้สวยนะครับแต่กลายเป็นว่ามีปัญหาเสียแล้วนะครับล่าสุดนะครับสิ้นสุดทางรักเศรษฐีน้ำมันนูนเยสช็อกถูกถอดชื่อเซ่นดีลเบนเซม่าอาถรรพ์แข้งหงส์ซ้ำรอยเฟอร์มิโน จากความหวังสูงสุดสู่ส่วนเกินที่ถูกเหลื่อม อนาคตของดาวินนูเยสนะครับดาวยิงสายปั่นชาวอุรุกวัยในซาอุดิโปรลีกถึงจุดวิกฤตขั้นสุดนะครับหลังจากอัลอิลานนะครับตัดสินใจเชือดด่วน ต่อชื่อเขาออกจากขุมกำลัง ลุยลีกครึ่งหลังของฤดูกาลเพื่อเปิดทางให้ซูเปอร์สตาร์ตัวเก๋าอย่างคาริมเบนเซม่าเข้ามาเสียบแทน หงแดงสะดุ้งโบนัส10 ล้านปอนด์ส่อสลาย การกระทำครั้งนี้ไม่ได้ดับฝันนูนเยสแค่คนเดียวนะครับแต่ส่งแรงสั่นสะเทือนกลับมาถึงแอนฟิลด์ด้วย แอดออนส่อศูนย์เปล่าลิเวอร์พูลอาจต้องมองตาปริบๆนะครับเมื่อโบนัสส่วนต่าง 10.4 ล้านปอนด์ตกอยู่ในสภาวะเป็นหมันเนื่องจากเงื่อนไขผลงานไม่สามารถบรรลุได้หากนักเตะไม่ได้ลงสนาม สถานะปัจจุบันนะครับรับค่าตัวเบื้องต้น46 ล้านปอนด์มาแล้วแต่กำไรที่คาดหวังกำลังหายไปกับสายลม โอกาสสุดท้ายในถ้วยเอเชีย กับความโหดร้ายของอินซากิ แม้ชื่อในลีกจะปลิวนะครับแต่เขาก็ยังเหลือที่ยืนเล็กๆในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกทว่ามันคือเวทีไฟนอลที่ริบหรี่เหลือเกิน เส้นตาย 5 นัดนูนเยสเหลือโอกาสโชว์ของสูงสุดเพียง 5 เกมคือรอบแบ่งกลุ่ม 1 นัดและรอบน็อกเอาท์ 4 นัดก่อนที่จะถูกลืมถาวร กำแพงที่ข้ามไม่ได้ซิโมเน่อินซากินะครับกุนซือจอมเฮียบประกาศชัดเบนเซม่าคือเบอร์หนึ่งหลังฉกตัวมาจากอัลอิติฮัดแบบสุดช็อก อาถรรพ์บ๊อบบี้เข้าสิงเดินตามรอยความเจ็บปวดสถานการณ์ของน้องนุ่นนะฮะราวกับเดจาวูของโรเบโตเฟอร์มิโนที่เคยถูกอัลอาลีปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยมาแล้วเมื่อปีก่อน มันเหมือนต้องเดินฝ่าทะเลทรายที่ไม่มีจุดจบคำพูดสุดท้ายและสุดช้ำของเฟอร์มิโน กำลังย้อนกลับมาหลอกหลอนนูนเยสในวัย 26 ปีแม้เขาจะมีโอกาสพาทีมคว้าแชมป์เอเชียทิ้งทวนแต่บทสรุปที่รออยู่คือการถูกเนรเทศไม่ต่างกัน สถานีต่อไปยักษ์ใหญ่อเมริกาใต้หรือดับแสงในทะเลทราย เมื่อประตูในยุโรปปิดสนิทหลังดิวเฟเนบาเช่ล่มสลายในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดตุรกีล่าสุดปลายทางเดียวที่ยังเปิดกว้างคือการ comeback อเมริกาใต้โดยมีลิเวอร์เพลตยอดทีมแห่งอาร์เจนตินาซุ่มรอคว้าตัวไปชุบตัวก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ อนาคตไม่แน่นอนเสียแล้วนะครับถูกตัดชื่อออกเลยนะครับกับ รายชื่อที่จะลงเล่นในศึกซาอุโปรลีกฤดูครึ่งฤดูกาลหลังนะครับโอ้น่าสงสารจริงๆนะฮะตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลสนใจไหมแต่ตอนนี้ยังคว้าไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราต้องนู่นแหละครับตลาดซัมเมอร์นะฮะเพราะตอนนี้ตลาดปิดไปแล้วนะครับ เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นสื่อเดิมนะฮะจาก Did It Anfield ฟานไดส่งสัญญาณเตือนบอร์ดนะครับที่ต่อสัญญาโกนาเต้ด่วนชี้ระดับ world class ที่ห้ามเสียไปฟรีๆ แอนฟิลด์อาร์มีนาวนะครับเมื่อเวอร์จิล ฟานไดกัปตันทีมระดับไอคอนของลิเวอร์พูลออกโรงกดดันสโมสรกลางอากาศย้ำชัดสถานะของอิบรามาโกนาเต้คือปราการหลังระดับโลกที่ทีมขาดไม่ได้ พร้อมส่งกระแสลับไปถึงบอร์ดบริหารให้รีบปิดดีลสัญญาฉบับใหม่ก่อนจะสายเกินการ วิกฤต 4 เดือนสุดท้ายเดิมพันที่ห้ามแพ้ของหงส์แดง นาฬิกาทรายกำลังเดินไปสู่จุดอันตรายนะครับสัญญาของอีบูกำลังสิ้นสุดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ท่ามกลางการจับจ้องจากยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและเปแอสเชที่พร้อมคว้าตัวไปร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นต์ สถานะปัจจุบันนะครับรับค่าเหนื่อย 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เส้นตายเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 4 เดือนเศษก่อนกลายเป็นนักเตะอิสระ คำขาดจากกัปตันผมต้องการให้เขาอยู่ต่อเขาคือผู้นำและเซนเตอร์แบ็กระดับ world class ในสายตาผม คืนฟอร์มเก่งบุกดับซันเดอร์แลนด์ที่ติด top four หลังจากความพ่ายแพ้ในศึกหนักกับแมนซิตี้หงแดงกลับมาผงาดได้อีกครั้งโดยชัยชนะเหนือซันเดอร์แลนด์ 1-0 จากลูกโหม่งพิฆาตของฟันไดส่งให้ทีมไล่กวาดพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหลือเพียง 3 แต้มเท่านั้น วันนี้เราเกือบสมบูรณ์แบบทั้งความดุดันและสภาพจิตใจผมภูมิใจที่ทุกคนกลับมาได้เวอร์จิล ฟานไดค์กล่าวหลังจบเกม คำชมถึงรุ่นน้องและบทพิสูจน์ของโกนาเต้ฟานไดนะครับยังได้กล่าวชื่นชม ไรอันบ๊อบบี้หัวหอกเพื่อนร่วมชาติของซันเดอร์แลนด์ที่สร้างความปั่นป่วนจนทำให้โกนาเต้ต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาสกัดกั้นตลอดทั้งเกมพร้อมอวยพรให้รุ่นน้องรายนี้รักษาฟอร์มเก่งเพื่อไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 กับฮอลแลนด์ด้วยกันนะครับ บทสรุปจากสื่อดังนะฮะคำสัมภาษณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชมเพื่อนร่วมทีมแต่มันคือการวางเดิมพันของกัปตันทีมที่มีต่อสโมสรหากลิเวอร์พูลไม่สามารถรั้งตัวโกนาเต้ไว้ได้อาจเป็นการสัญญาณถึงความถดถอยของโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ในแอนฟิลด์นะฮะ ถึงกับต้องให้เวอร์จิล ฟานไดค์ออกมาขอร้องให้ต่อสัญญานะฮะมันก็ต้องบอกว่านะครับนี่คือสัญญาฉบับที่ถ้าจะต่อกันจริงๆเนี่ยก็ มี5 ปีอย่างน้อยนะครับโกนาเต้เนี่ยต้องการค่าเหนื่อย 200,000 ขึ้นไปนะครับ รอดูว่าจะต่อได้ไหมกับ 4 เดือนเศษๆนะครับสัญญาเหลืออยู่นะครับตอนนี้โกนาเต้รับค่าเหนื่อย 150,000 ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์นะครับ ก็ ขอให้ต่อไวๆนะครับไม่อยากจะหาคนใหม่นะครับมันหายากนะครับถ้าโกนาเต้อยู่เนี่ยเราประหยัดเงินได้เยอะเลยนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเป็นสื่อจาก liverpool.com นะครับ รอยเคนฟันธงนะครับเวียตจะระเบิดฟอร์มปีหน้าพร้อมยกเคสลูก้าโมริชเปรียบเทียบหลังฟอร์มเริ่มพุ่ง หลังจากที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากค่าตัวอันมหาศาลนะครับล่าสุดฟลอเรนเวียตเริ่มพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงยอมทุ่มเงินดึงตัวเขามาร่วมทัพหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ถกประเด็นร้อนรุ่งหรือร่วงในรายการ Stick to Football ใน EP ล่าสุดนะครับของพอดแคสต์ชื่อดัง เหล่ากูรูตัวท็อปอย่างแกรี่เนวิล เจมี่ กาลเกอร์และรอยเคียน ได้หยิบยกประเด็นการย้ายทีมของแข้งทีมชาติเยอรมนีรายนี้ขึ้นมาถกกันอย่างเผ็ดร้อน เริ่มจากแกรี่เนวิลเปิดประเด็นด้วยตัวเลข 4 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 24 นัด สรุปแล้วดีลนี้สอบผ่านหรือต้องรอไปก่อน ส่วนเจมี่ กาลเกอร์นะครับให้สถานะไว้ที่อย่างก้ำกึ่งโดยเชื่อว่าเห็นสัญญาณพัฒนาการที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนเยนไรท์และ จิลสกอตนะครับประสานเสียงเห็นตรงกันว่าเขาแค่ต้องการเวลาปรับตัว ส่วนมุมมองจากรอยคีนนะครับปรากฏการณ์แบบเดียวกันกับลูก้าโมลิชเลย รอยคีนนะครับอดีตกัปตันทีมพันดุของแมนยูนะฮะให้ทัศนะที่น่าสนใจโดยเปรียบเทียบการปรับตัวของเวียตกับตำนานอย่างลูก้าโมริชสมัยย้ายมาสเปอร์ใหม่ๆผมจำได้ตอนที่โมริชย้ายมาแรกๆเขาต้องใช้เวลาปรับตัวกับความหนักหน่วงของพรีเมียร์ลีกอยู่นานผมจนนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปได้อย่างไรแต่สุดท้ายเขาก็ทำได้เวียตก็เช่นกันผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นร่างทองของเขาในปีหน้า หลังจากที่เขาปรับตัวเข้ากับจังหวะอังกฤษได้อย่างสมบูรณ์แบบ สล็อตปลื้มแม้ไม่มีชื่อทำประตูในเกมล่าสุดในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแม้ว่าจิลฟานไดจะทำประตูชัยแต่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงกลับประทับใจในอิมแพคของเวียตเป็นอย่างมาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสล็อตกล่าวหลังจบเกมวันนี้เขาใกล้เคียงกับการทำประตูมากด้วยคุณภาพที่เขามีควรที่จะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดด้วยซ้ำแต่มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นพัฒนาการของเขาและนักเตะคนอื่นในทีม สรุปสถานการณ์นะครับแม้ตัวเลขสถิติอาจจะยังไม่หวือหวาในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกแต่ฟอร์มการเล่นในสนามและความเห็นจากเหล่ากูรูเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนว่าฟลอเรนเวียตกำลังเปลี่ยนผ่านจากดาวรุ่งราคาแพงสู่หัวใจสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลยุคใหม่นะฮะโอ้โห ก็ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับฟลอเรนเวียตแต่ที่ผมเห็นสังเกตเห็นนะครับหลายจังหวะเนี่ย เพื่อนภายในทีมลิเวอร์พูลก็ยังตามเซนบอลเวียตยังไม่ทันนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่เก่งทันเวียตอะไรหรือประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าหากปรับจูนนะครับรู้ว่าเวียตจะจ่ายช่องนั้นช่องนี้หรือว่าตามเซนบอลเวียตทันเนี่ยรับรองนะครับ เนียนตาแน่ๆนะครับเดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้ต้องบอกได้เลยครับว่าเพิ่งย้ายมาเพียง ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่า ถ้าถามว่าตอนนี้ยัง ต้องการเรื่องประตูกับแอสซิสต์เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้มีความมั่นใจนะครับและต่อยอดฟอร์มต่อๆไปตอนนี้สภาพร่างกายกำลังดีนะครับเข้า ฟิตเนส weight training ดูเปลี่ยนไปเลยนะครับแข็งขึ้นสุดๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับฟลอเรนเวียตนะฮะ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับก็เป็นสื่อจากทางด้านของเดฟคัพนะครับก็ต้องบอกว่าข่าวนี้แฟนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สะเทือนแอนฟิลด์นะครับอัลฮิลาลทุ่มไม่อั้นจากกระชากริชาร์ดฮิลคุมบังเหียนแผนกฟุตบอลที่ซาอุ พายุลูกใหม่เตรียมพัดถล่มแอนฟิลด์นะครับเมื่อสื่อดังฝั่งตะวันออกกลางตีข่าวสะพัดว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลกำลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของโปรเจกต์ยักษ์ในซาอุดิโปลีทิ้งอนาคตเครื่องจักรสีแดงไว้เบื้องหลังท่ามกลางฤดูกาลที่กำลังระส่ำยุทธการล่าหัวผู้บริหารอัลฮิลาลรุกขาด รายงาน exclusive นะครับจากเอเมนิวนะครับและซาอุดิสปอร์ตเซ็นเตอร์ ระบุตรงกันว่าอัลฮิลาลมหาอำนาจลูกหนังแห่งเอเชียเตรียมปิดดีลประวัติศาสตร์ด้วยการแต่งตั้งฮิวเข้าไปวางรากฐานฟุตบอลระดับโลก ทั้งการบริหารดีลระดับบิ๊กเนมและการคุมงบประมาณมหาศาลเพื่อยกระดับสโมสรสู่การเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอย่างเต็มตัว 2 ปีที่พลิกผันจากจอมประหยัดสู่นักช็อป 450 ล้าน เส้นทางของฮิวนะฮะในถิ่นแอนฟิลด์ถูกจารึกไว้ด้วยความสุดโต่ง2ด้านปี 2024 นะครับเริ่มต้นด้วยความเงียบเชียบเน้นนโยบายรัดเข็มขัดจนแฟนบอลกังขามีเพียงเฟเดริโกเกียซ่าเป็นบิ๊กดีลเดี่ยว มาในปี 2025 นะฮะช็อกโลกด้วยการระเบิดคลังแสงกว่า 450 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลกระชากตัวท็อปอย่างฟลอเรนเวียตและอเล็กซานเดอร์อิซักมาเขย่าพรีเมียร์ลีก รอยร้าวแผลใหญ่ ฝันร้ายจากการพลาดหมาเกเฮแม้จะทุ่มเงินมหาศาลไปนะครับแต่ความผิดพลาดในเกมรับกลับเป็นชนักติดหลัง ที่ทำให้ฮิวโดนถล่มยับการปล่อยให้มาร์เกฮีหลุดมือไปซบแมนซิตี้ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่จนทำให้แนวรับลิเวอร์พูลเข้าสู่ภาวะอัมพาตจากอาการบาดเจ็บในปัจจุบัน น้ำหนึ่งใหม่ในโมงยามวิกฤตสกายสปอร์ตวิเคราะห์ว่าหากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริงนะครับลิเวอร์พูลจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากทันทีการเสียมือขวาข้างกายสโมสรในขณะที่ทีมกำลังเผชิญวิกฤตในสนามคือฝันร้ายที่ลิเวอร์พูลไม่อยากให้เกิดเพราะนั่นหมายถึงการที่ต้องรื้อโครงสร้างบริหารใหม่ทั้งหมดท่ามกลางสงครามการแข่งขันที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะ ก็ต้องบอกว่า เงิน มันเปลี่ยนได้นะครับถ้าหากทางฝั่งของซาอุเนี่ยประเคนเงินให้เนี่ย มันจะมีใจหวั่นๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมต้องรอติดตามนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยโปรเจกต์ของซาอุดิโปรลีกเนี่ย มีแต่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับก็เป็นสื่อเดิมนะครับเดฟคอปนะฮะเป็น ตัวแทนของซาร่าหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้นะครับต้องติดตาม จับตาดิวสายฟ้าฟาดนะฮะเอเยนมาตุสมาเน่โผล่ศูนย์ฝึก AXA Training Center ท่ามกลางแผนสังคายนาทัพสล็อตหน้าร้อนนี้สกายสปอร์ตรายงานด่วนเลยนะฮะโอ้โหแอนฟิลด์ร้อนระอุอีกครั้งหลังมีการยืนยันว่าตัวแทนของมาตุสมาเน่วันคิดระดับท็อปของวูฟแฮมตันปรากฏตัวณศูนย์ฝึกซ้อม AXA Training Center ของลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่คือสัญญาณเตือนว่าอาร์เนอ สล็อตเตรียมเดินเครื่องโปรเจกต์ผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ การพบปะที่สั่นสะเทือนพรีเมียร์ลีกรายงานระบุชัดนะครับว่าเอเย่นต์ของมาเน่เข้าพบบุคลากรระดับสูงของหงส์แดงเพื่อประเมินโปรเจกต์แม้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่การขยับตัวครั้งนี้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าลิเวอร์พูลพร้อมปะหน้ายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเพื่อกระชากตัวเพชรเม็ดงามรายนี้มาครอบครอง บทเรียนราคา 450 ล้านปอนด์เมื่อเงินไม่ใช่คำตอบเดียว แม้ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลจะสร้างสถิติทุ่มเงินมหาศาลถึง 450 ล้านปอนด์แต่ฟอร์มการเล่นในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 กลับกลายเป็นบาดแผลที่ฟ้องชัดว่าทีมขาดความลึกยังน่าใจหายโดยเฉพาะในแดนกลางที่ไร้ตัวตายตัวแทนเมื่อเจอพายุบาดเจ็บ หลังคว้าเจเรมี่ ชักเก้ 55 ล้านปอนด์มาคุมหลังบ้านเป้าหมายต่อไปก็คือการเติมเลือดใหม่ที่มีความกระหายและเทคนิคระดับผกาด รู้จักมาตูดมาเน่อัญมณีที่ทั้งลีกต้องการ ในวัยเพียงแค่ 18 ปีนะครับมาเน่ไม่ได้ลงแค่ไปเล่นแต่เขาคือหัวใจในแนวรุกของวูฟแฮมตัน สถิติเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเฉลี่ย 4.83 ครั้งต่อนัดเลยนะฮะซึ่งสูงที่สุดภายในทีม เอาพุตที่จับต้องได้ 9 นัดแรกในลีกจัดไปแล้ว 4 ประตูทั้งยิงทั้งจ่าย ร็อบ เอ็ดเวิร์ดกุนซือวูฟแฮมตันถึงกับนิยามว่าเขาคือส่วนผสมของความฉลาดเทคนิคและความกล้าหาญที่หาตัวจับยาก มุมมองจาก Sky Sport นะครับเกมจิตวิทยาหรือของจริงการปรากฏตัวของเอเย่นต์ครั้งนี้ก็อาจเป็นการเช็คเรตติ้งแต่สำหรับลิเวอร์พูลนี่คือโอกาสทองในการเปลี่ยนจากทีมที่รวมสตาร์ราคาแพงให้กลายเป็น Complete Squad ที่สมบูรณ์แบบภายใต้ปรัชญาของสล็อต The Next Step ลิเวอร์พูลจะปิดดีลนี้ก่อนตลาดเปิดหรือไม่หรือเป็นเพียงหมากของเอเย่นต์ในการปั่นราคา แฟนหงแดงห้ามกระพริบตานะครับ ก็อาจจะปิดดีล ทางวาจาหรือล่วงหน้าไว้ก่อนก็มีโอกาสนะครับแต่อะไรก็ไม่แน่นอนไม่ชัวร์นะครับอย่าพึ่ง ไว้วางใจนะครับ แค่เอเย่นมาศูนย์ฝึก AXA Training Center มาคุยก็จริงยังไม่ได้ปิดจริงๆนะฮะยังไม่ได้ปิดจริงๆมันก็มีหลายเคสแล้วครับอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมเนี่ยนะครับ ตัวเขาเองทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยไปดูสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดไปคุยกับป๋าเฟอร์กี้ยังปิดดีลกันไม่ได้เลยนะครับตัวนักเตะมาเองนะครับ ก็อันนี้ต้องรอดูนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะสนใจจริงๆแล้วครับลิเวอร์พูลถ้ามาแบบนี้นะฮะแล้วรอติดตามนะครับส่วน มาตุมาเน่นั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เป็นอนาคตเลยนะครับวัย18 ปีและอีกอย่างหนึ่งก็คือบูมแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับก็มีโอกาสตกชั้นนะครับน่าจะตกแล้วล่ะตอนนี้ก็มีแค่9แต้มนะครับ อยู่อันดับสุดท้ายเลยนะครับก็น่า จะ มีนักเตะหลายๆคนย้ายออกนะครับเพราะว่าทีมตกชั้นนะครับ รอติดตามว่าจะปิดดีลกันได้หรือไม่นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับรอบเช้าประจำวันที่13กุมภาพันธ์นะครับกดติดตามและกด Subscribe นะครับเราร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ผมแอดมินเม้งจะนำเสนอข่าวลิเวอร์พูลไปเสิร์ฟถึงมือแฟนๆโดยที่ไม่ต้องอ่านเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ